ต้นหยังพี่น้องคืองามแท้ สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านพี่น้องจ้า พบพ้อกันยามค่ำๆเนาะพี่น้องอยู่หน้าเฮือนเฮามื้อนี้อยู่เฮือน บ้านนาโมงกลับจากหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาเฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดไปญาดเก็บนำสาวเอื้อย แต่มันงามพี่น้องกำลังแตกยอด ตัวนี้ต้นพิมพ์เงินบ่แม่นบ่ ยามแลงๆพี่น้องจ้ากลับจากหาอยู่หากิน ก็จะประมาณนี้เมื่อส่งเจ๊ดำเสร็จแล้ว อันนี้ซื้อจิหล่อพี่น้องซื้อนำอันแม่สวา เขาขายร้อยโตต่อห้าสิบบาท ยายขายร้อยโตต่อแปดสิบบาท โย่ยายอันนี้เนาะ <laughs> ยายจะคือขายแพงแท้
ได้เงินหลาย
เราจะได้เงินหลายพี่น้อง นี่ร้อยโตต่อแปดสิบบาท ผัด อีกคนหนึ่งตะกี้นี่พายของมาเจเจซื้อบ่จิหล่อร้อยต่อเท่าไหร่ห้าสิบบาทอ้าวเต้พอคือซื้อซื้อซื้อแพงแท้ร้อยโตต่อห้าสิบบาทเออร้อยโตต่อแปดสิบบาทแต่อย่างดอกซื้อเลยวะ นี่ร้อยโตพี่น้อง มีแต่ก้นขาวๆ ส่วนยายมังก็ ขาดไม่ได้คืออุละหวกแล้วก็จะหมกละหวกนำ ลูกๆไปหามาแล้วเพิ่นก็จัดการเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีพี่น้อง
คืออยากมัน
พี่น้อง
พอน้องแทนแล้วก็เจ๊ดำแล้วก็แม่น้องแทนสอนเนาะพี่น้องเฮาน่ะไปถือคู่กับอาบักแทน มันก็บ่ไปนำซะดอกเอามันก็ได้มันก็เล่นน้ำเล่นขี้ตมอยู่ นี่พี่น้อง มกอันนี้พี่น้องเอ้ย นี่ แล้วใส่ในแม่ผักอีตู่นะ ใส่ผักติ๋วเด้
เด้มันทันได้ใส่
แนวหมักเฒ่าแม่พี่น้องก็กินคุมื้อก็ได้ว่าซั่น
กินขนมก็ได้พี่น้อง
นี่อันนี้คืออุพี่น้อง
อ๋อ
อ๋อเอาออกดูจองนะแม่ ออกดูแม่
ให้หยิบผักลงก่อน
นี่พี่น้องอาหารแลงมื้อนี้ ปลาครึ่งหม้อน้อยพี่น้องจ้า โอ้เขาสิเข้ามาเอาเองหรอกเนาะบ่เมื่ออะไรเมื่อย <laughs>
ข้าหาสิแต่งอีนางเอื้อยมา
อืมแบ่งมีแต่แบ่งไว้โลดเนาะแม่ แม่ไหวพี่น้องเอ้ย
เฮาสิแต่งนางเอื้อยมาเอา
บ่ได้สอนนำเขาหักเมื่อยพอแทนและสอนแบบโอ้มันสอนผู้เดียวมันพี่น้อง แย่งนะมันเอาผู้เดียวมันจะขึ้น สอนสวิงนี่
แก่ขา
ผู้เลอน่ะเหรอ
เอาเงินมาให้แล้วเสียเงินอีกได้อ
อืม นี่เด้คนมาขายจิหล่อก็ได้ผ่านพายทั้งของถือทั้งกระทังเนาะ ได้จักร้อยฮะเฮ้ย เออ
อ้าทูตองสี่สั่งคุณได้พี่น้อง
ใบตองเบิดเป็นสวน
พอดีเบิดส่วนหนึ่ง พี่น้องเอ้ย
อาหารรักของยายมังพี่น้องจ๋า
หักมกนี่บ่มักกันได้พี่น้อง
มกมกนี่เจ้าสิได้ได้ไหม
อ่ะ
เจ้าสิเฮ็ดได้ได้ใส่พับลงในตี้ทางหัวมันน่ะแม่
อืม ขับตอกบ่หุม
เจ้าสิข้างใส่อัน
ข้างจะเล็กย่าง
เล็กย่างบ่ อันมื้อนั้นจะมื้อนั้นว่านนี่เจ้าเจ้ามกใส่อันหม้อนึ่งบ่
หนึ่งเอา
นึ่งใส่หม้อนึ่ง
แต่ว่ามันเป็นน้ำ
อืม รอเบิ่งหน้าตานำกันเนาะพี่น้องจักหน่อยหรือว่ารอกินรอแซ่บนำกันพี่น้องจ๋าตัวมกน่ะคือสิบ่ได้กินตมื้อนี้ดอกเนาะแม่ มันหิวแล้วตอนนี้เพราะว่าข้าวเพลบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่หมักผิด
ดูหัวขาวเป็นผีกะวึกมาเด้อพี่น้อง กินข้าวนำกัน
เขาเป็นคนนะเขาเป็นผี
สวัสดีปะลุง
สบายดีป่ะลุง
กินข้าวแลงกันนะปะลุงกินกับแกงเห็ด
หิวพี่น้องเอ้ยข้าวเพลบ่ได้กินหิวบ่ได้ถา
ยัง ปวดที่รอเอา
บ่ได้ถาผู้บ่าวดอกพี่น้องเอ้ยอย่าไปล่ะ
หาก็เอามานำ
อย่าไปอย่าไป อย่าไปอย่าไป โอ้ย
น่าอยากเล่นหน่อยแล้ว เหนียว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อุ้ยลืมให้พี่น้องเบิ่ง
อืม อร่อย
นี่ พี่น้องเอ๋ย อาหารบ้านนาบ้านนา อูอู้ละหวกเอามือเก็บละหวกพี่น้องเอ้ยเคี่ยวปื้อ
แกงเห็ดปวก
แล้วก็ขัวจิหล่อแจ่วดิบแกงเห็ดปวกที่ไปหาที่ไปญาติกับบ่าวบอยสาวเอื้อยอะไรพี่น้องจ๋า
เห็ดปวกแกงแล้วเทิงแล้วมันคือบ่ฮอด
เออแม่ใหญ่แกงกินแต่อาม่าพู้นแหล้วเฮ้ยเราหิวข้าว ไปล่ะ
นี่เยอะเลยผู้ อายุ
กินข้าวฮะ
เอาเลยเรื่องแรก
แม่มึงได้บ่สอนห่วงนะ
บอลลงบนเนี่ย
เอาบ่ได้สอนซ้ำบ่
เขาก็ เขาเขาก็เอาไปสอนอยู่ บ่ได้เงียนอยู่
มามามากินน้ำเบื่อเนี่ย
เอาเลย
อ๋อไม่กินอ่ะ บ้านยัง
ใบเศร้าบาท
อืม พันสามพัน
จะคือสองพันบาท
อืมจะกี้ ตัวไหนยังมากินแรงจ้ะ บ่มีบ่ โอ้ย แล้วอันน่ะลงมาให้แม่ดูแขนเด้ กินคำเดียวกับแค่จ้ะ
แม่กินทำไมแม่ไม่เหนียวด้วยอัน
หมักทีเนี่ยมันแหง
ตัวเจ้า ให้เจ้ากินน่ะ นี่นี่นี่
โอ้ จะเป็นยังพี่น้องไอ้แบบหิวข้าวแห้งน่ะมากินคำเดียวลงไปแบบ เออจะลือสิตาย
นี่
อย่าหมักเหนียวนี่ อืมพี่แมงกะดาอาหารเถาแม่ แมงกะดาเถา เดี๋ยวตัวเดียวนะประเทศเจียวซะพี่น้องเว้ย เดี๋ยวเราบ่เท่านี้บ่แม่
แดงครึ่งหนึ่งโลด
เขาโต้เนาะ เขาลอยอยู่
บ่โต อืม
ร้อยก็มันตัวน้อยเนาะมันทันเป็นสีเขาก็บอก
ลอยโตบ่เนี่ย
อืม
มามาพี่น้อง มาแรงน้ำกัน
ชื่อซอยไม่ห่างใหม่ๆ กับตัวเองกับบริกินตัวก็เลยขึ้นอยาก
น้ำเพน่ามันกระเบิดแล้วพี่น้องเขาพักไทยถึงเบิดแล้ว มันมีบอลคุดอะไรน้ำหน้าตัวเองกัน จะเห็นหน้าหน้าเนาะ
รถหายังลูก รถเขารถหายัง
อ่ะ
เนี่ย
อ่ะย่อขึ้นฮะ
หน่อยอ่ะ
ย่อผ้าขาว
อีเมียวเหรอ
จนได้ผัดผัดตกบินซะ
เออ ไปล้างมือมัน
พี่น้องก็สิตกใจตีลังกาหึมซะพี่น้องก็ได้พัดตกบินอยู่ดีๆก็ได้
อ่ะ มือนั่นน่ะอ่ะชู ไปลอย ผ้าขาวกูคือไป กินข้าวแล้วลืมปล่อยแมวออกลืมอย่างนี้ เราบ่ได้พังแมว กินข้าวแล้วแล้วมัน ไปล้างมือมานั่งเชิญ
กินตัวนี้ลูก
เรื่องคอยผ้าขาวคอยตูดไปตูดไปเอ้า
ใบมะกอกพี่น้องเอ้ย ห่อที่หรอ
เบิ่ง นม
ต้องบอกพักขาดเวียงจันทน์มาห่ออีก โอ้ยขนาดนั้นลกติดมาเลย
ตกถึงครับ
ลกติดมาเลยหกตัว ทางนอกไปก็เราเอาไปเจอเชิญเบิด
กินตัวนี้เด้อเอามาพอ เบื้องที่ซีมเบื้องแกงเห็ดปวก เห็ดปวกย่างแม่ย่ามนี่นะ
บ่
จากเป็นที่บ้า
อืมทำไมแกงใส่
ไม่ว่าทางก็ออกค่ะ
ผักกระแยงพี่น้องเลย
แกงใส่ผักขะแยง แล้วใส่กระปูเค็มตัวหนึ่ง
ใส่ยังอ่ะ
กระปูเค็ม
ใส่เห็นยัง
อ่าให้มันนัว มันจะแดกมันนัว
จำพ่อจังเข้ม
ยับไป
มันจะแดกมันนัว
อือพี่น้องเห็นไหม
แม่กินแต่ท่อ
เสือมาใช่
แม่กินแต่อันนั้น
ฮะ
เสือสื่อ
อยู่ตัวมีแขน
ก็ไม่เหลือแค่
ไม่ใช่ อืมว่าแขนมันยาว
อืม แต่น้ำใส่ซอสมัน
เดี๋ยวเบอร์ เดี๋ยวเบอร์แตกนะ เฮ้ย
ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์
อืม ตอนลูกหัวกระพายจะตายลูกไก่ตัวนี้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง มันโผล่หรือจะไก่ลอยนี่
คำมันยังบ่อน
อืม
ไก่เฮาเลี้ยงมาก
จำเจียวเต็มคำเขาพี่น้อง หือห้างไปขึ้นเขาเพิ่ม
สมอ่ะ
ยังถูก
สมใบอันนี้
ยังมัน
ก็มีปุ๋ยก็มีน้ำ
แล้วบอกอาทางให้กูยุ่งจะลง โอ้ มันนี่นะสามเถื่อกินผลอันนี้นะ กินเถอะละคำสองคำ
เอฟซีมันโทษมันถักมาว่า จอดนะหัวแช่แข็ง ไว้
มันบ่พอแส่พี่เนาะ
ให้เปิดด่านนั้นอำเภอสนุมานให้ให้เฮาขวามไปส่ง มันได้พอได้จะกินพี่น้องเอ้ย
มันผัดบ่พอลาย แกงหัวนาง
มาเริ่มมาเริ่ม
อ่าแซ่บแซ่บ
มันคือจะอยู่อำเภอไชยนาม
อืมเอาสุกูไปดำหน้ารับจ้างบ้านตาปีนะ พระเจ้าสอนใส่ให้ตู้เย็นไว้ แล้วก็เจ้าก็แกงให้คนงานกิน
อืม <coughs> มีน้ำแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
ไปกินอยู่เฮือนเมพา แม่นบ่ว่าเฮือนเมพาเฮือนเมพาเฮือนเมมูน เฮือนเมพา น่ะเสือเพิ่นเอาให้กูก็
กูเปิดกล่องใช่ปะ
เฮือนไอ้หนู อย่าลืม
พ่อแม่เป็นผู้สาวได้เอง ปล่อยให้อยู่เพื่อนผู้เดียว
แม่ใส่เสื้อนี่
ตัวผู้กินกันรุ่น เออ ก็เป็นผู้ชายเนาะพี่เนาะ ก็มีผัว
เอามาก่อน
อืม
แม่ อันดอก
ยังไม่รักเอานะ
ดอกเห็ดนะบ้าไงกินผัดน้อยๆเนาะ
ต้องเฮ็ดอีหยังอันนี้คันดำหน้าแต่หัวปีเขาดำหน้าเดือนเจ็ด เป็นแม่ยัง อย่าดำหน้าแล้วก็แล่นเขาป่าหาเฮ็ดมาแกง
มันก็ใส่เป็นนัวใช่ไหม
อีหยัง
กูไม่รู้อ่ะ
อืม
อืมไม่ใส่ไข่
มันเป็นยังไง มันนัวบ่
แบบอยู่
แม่อยากกินเหนียว
เหนียวกับบ่มีแล้วมีแต่แมงกะดาน่ะเอาบ่แมงกะดา
แม่เงิน
โอ้ย เฒ่าตัวเด็กน้อยกินรถทินเนอะ
อืม
เป็นหยังเด้
ห้ามัน
ทำมันเย็นพัดลมกันเลย
คนมันมีเกิด เออ มันนอนนะก็ หัวก็หมอ
ขอแกงเฮ็ดหน่อยเนาะ แกงแกงอยู่ใส่หามพอมึงอาม่าสิ
สตาร์ทรถ
โอ้ย
ทางนี้จริงบ่หลด ทางนี้คืออย่างมากเลย ไอ้เตียงเขาจะลังแล้วเรื่องรถไฟเขา
เอฟซีช่วงเฮาว่าเฮาม่านบ่เฮาท้อง
กินลายไปลูกเลย
บ่มีบ่มีม่านหัวคนพี่น้อง ม่านหัวคนคัก
เอาเสียงรถไฟมันจัดจัดมา เสียงรถไฟ
แม่น ลูกกัน
ยังอันนี้
ๆมันมันเสียเนาะ
มาอีเหรอ
นี่ใช่ลูกเนี่ย
ที่ปากเจ้า
โมแมนหางลูก มึงเอามาให้มันเลือกเองมันอ่ะ อืม
เข้ามาแล้วมันบอก
มันบ่ละลายนะเหลือกน้องโตหนู มันเหนียวกว่าลาย
มากินลูกแม่งกระดานหน่อย มันเป็นอะไร มันจังสิกิน
ไปไป
ร้อยแค่
งั้นเดี๋ยวเอารถไฟเข้าบ้าน
ใช่
เอาร้อนโอเค
ที่โรงเรียนก็มีนะฮะ
ทางมันจะมีมันจะเจอเยอะ นี่ร้อยเอาชิ้นที่มึงดู เพราะว่าในการที่บ้านนี้
อืมพัดลมเนาะ <coughs> ย้ำอ่ะ
บ้านนี้เขาว่าในการให้มาไป
เขาบ้านตอบ
อ่าแล้วนี่นี่ยัง ขอเอาค่ะ
พอมาบ่
มันก็ได้
ในบัวเฮา
แม่ตัวเฮา
เตี้ย
ผักแกงเห็ดนี่หยาบ
หึ
หยาบ
หยาพอยังมันขึ้นเผื่อสิมาแล้วมันมันเป็นเฮ็ดแก่แล้วนะแม่
อืม
แบบ
มันแดดมัน
มันแดดแห้ง
มันแดดสองสามมื้อ
มันแดดสองสามมื้อเด้พี่น้อง มันตกแต่มันตกดิ้นๆพุ่นนะแม่
อืม
ตกกลางคืนตกกลางคืนอ่ะทำมาตกทำมาแล้วตก เด้อ
กลางเว้นน่ะบ่มีคนเลยพี่น้อง
เปิดพัดลมฮ้อน ไก่ห้องสนั่นอยู่ไล่เด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า
เอาไปปลาลุง
ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยหลายๆ
ฝากกดติดตามสมัครเพจด้วยปาลุงสบายดี
ขอตัวลาไปก่อนสำบายดี